ช่วงเวทีคมบันเทิงวันนี้นะฮะได้โอกาสพูดคุยกับหนุ่มเน็ตสิรภพนะฮะอีกหนึ่งพระเอกซีรีส์ชื่อดังครับที่ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวนั้นโหมงานอย่างหนักเลยทีเดียวครับนอกจากนี้เนี่ยเจ้าตัวยังมีธุรกิจอีกด้วยครับพอได้โอกาสพูดคุยแล้วเนี่ยหนุ่มเน็ตบอกครับว่าปีหน้านะฮะอาจจะ plan ขยายธุรกิจด้วยนะครับจะเป็นยังไงติดตามดีกว่าครับ
ปีหน้าผมมองเป้าหมายว่าผมจะลงงานเต็มที่เลยหมายถึงว่าเราก็รับงานทุกอย่างแหละครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเราขอโฟกัสเรื่องงานก่อนดีกว่าครับผมแล้วก็ปีหน้าก็มี DMD Land 2 Zomvivor แล้วก็มีเป็นหนังครับเป็น Tutor The Tutor ครับเป็นหนังผู้ชายดำอยู่นี่ไม่ได้หรือไม่ก็ถ้าว่างอีกก็ไปเปิดขายร้านอาหารใช่แต่ว่าจริงๆแผนปีหน้าก็มีวางไว้เยอะว่าอยากทำนู่นอยากทำนี่อย่างเงี้ยเพราะว่าถึงว่าแม้ว่าเราไม่ทำงานเราก็เรียนเพิ่มเรียนร้องเรียนเต้นหรือเรียนดนตรีเพิ่มหรือเรียนการแสดงเพิ่มอยู่แล้วครับผม
ซึ่งหนุ่มเน็ตนั้นนะฮะยังบอกอีกครับว่าในปีหน้านั้นนอกจากเรื่องธุรกิจแล้วเนี่ยยังมีงานอีกเพียบเลยทีเดียวครับติดตามมาได้เลยครับก่อนจากกันไปวันนี้ขอบคุณไปด้วยนะฮะกับแคบิวยืนหนึ่งแคบิวที่แคร์ผมแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ